เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่จังหวัดสงขลามีการโพสต์คลิปวิดีโอนะคะว่าลูกค้าเนี่ยเข้ามากินก๋วยเตี๋ยวในร้านชามละ 50 บาท แต่ปรากฏว่าไม่ได้กินแค่นั้นนะคะ กลับแอบขโมยช้อนกลับไปด้วย ก่อเหตุมาหลายครั้งจนถูกจับกุมได้ แต่ผู้ก่อเหตุเอ่ยเพียงสั้นๆว่าขอโทษแล้วก็เดินยิ้มออกไปจากร้านค่ะ ที่จังหวัดสงขลามีกรณีของผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งชื่อว่าโชคหนึ่งในสกุลพรหมจรรย์ซึ่งเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวพริกกะเหรี่ยงได้มีการโพสต์ข้อความค่ะว่ามากินก๋วยเตี๋ยวทีหนึ่ง50 บาท แต่ลักช้อนหลบทีละเป็นโหล หลบก็คือกลับนั่นแหละค่ะก็คือแต่ขโมยช้อนกลับไปทีละเป็นโหล แบบนี้ก็ไม่ไหวตามหาตัวมานานวันนี้จับได้สักทีระวังระวังกันบ้างนะครับนี่เป็นข้อความที่แปลงมาจากภาษาใต้อีกทีหนึ่งล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวพริกกะเหรี่ยงค่ะอยู่ที่ตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาพบกับเจ้าของร้านก็คือพี่โชคแล้วก็พี่ก้อยเล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังค่ะว่า ตัวเองเนี่ยเริ่มสังเกตว่าช้อนในร้านเนี่ยเริ่มหายมาประมาณ2 ปีแล้วค่ะหายไปทีนึงก็ครั้งละเยอะๆนะคะตอนแรกก็คิดว่าอาจจะหายไปตอนที่ล้างหรือว่าปะปนไปกับเศษอาหารที่ทิ้งไปหรือเปล่าแต่พอนานๆไปก็เริ่มหายเยอะขึ้นค่ะจึงมาเริ่มสังเกตอย่างจริงจังโดยการตั้งข้อสังเกตเวลาลูกค้าเข้ามาทานที่ร้านว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่โดยเฉพาะการตั้งข้อสังเกตเลยว่ามีใครเข้ามาทานที่ร้านพอออกไปเนี่ยช้อนหายหรือไม่ตั้งข้อสังเกตกันอย่างนั้นเลยนะคะ ซึ่งพอนึกขึ้นได้ค่ะว่ามีลูกค้าอยู่คนหนึ่งมาทานที่ร้านบ่อยซึ่งพอมาทานที่ร้านตกเย็นก็พอสำรวจปริมาณช้อนบนโต๊ะก็จะพบว่าหายไปหมดค่ะทั้งช้อนธรรมดาและก็ช้อนส้อมแต่ก็ไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดจนกระทั่งล่าสุดเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาบอกว่าลูกค้าคนเดิมค่ะก็มานั่งทานที่ร้านเป็นจังหวะเดียวกันกับที่พี่โชคหันไปเห็นเลยค่ะว่าลูกค้าคนนี้แอบหยิบช้อนใส่กระเป๋าของตัวเองซึ่งหลังจากทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะคะลูกค้าคนนี้เนี่ยก็เดินมาจ่ายเงินทางพี่โชคจึงได้ตัดสินใจขอดูในกระเป๋าของลูกค้าคนนี้ว่าแอบเอาอะไรกลับไปบ้างหรือเปล่าซึ่งตอนแรกลูกค้าก็บอกว่าขอจ่ายเงินค่าก๋วยเตี๋ยวก่อนนะแต่ตอนนั้นเนี่ยทางพี่โชคเจ้าของร้านก็บอกว่าสังเกตเห็นแล้วแหละว่าลูกค้าเริ่มจะมีอาการมือไม้สั่นด้วยอาการกลัวๆซึ่งพอลูกค้าสแกนจ่ายเงินค่าก๋วยเตี๋ยวเสร็จแฟนหรือว่าพี่โชคก็เริ่มค้นกระเป๋าค่ะซึ่งตอนแรกพี่โชคบอกว่าก็ไม่ได้เอะใจอะไรเพราะว่าไม่เจอแต่ปรากฏว่าลูกค้าคนนี้ค่ะแอบเอาช้อนไว้ที่กระเป๋าคาดอกด้านหลังตามคลิปที่ปรากฏในภาพลูกค้าพอเห็นอย่างนั้นก็ถึงต้องยอมด้วยจำนวนหลักฐานค่ะจากนั้นก็มีการเอ่ยปากขอโทษซึ่งทางพี่โชคก็ถามว่าจะเอาช้อนไปทำอะไรเอาไปไหนแต่ลูกค้าคนนี้ถามเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตอบค่ะได้แต่ยกมือไหว้แล้วก็จากนั้นหัวเราะออกมาตลอดเวลาในช่วงที่ทางพี่โชคเจ้าของร้านถามแล้วก็เดินออกไปจากร้านทันทีโดยเรื่องนี้ทางด้านพี่โชคเจ้าของร้านบอกว่าไม่ได้อยากจะเอาเรื่องแต่ต้องการจะออกเอาคลิปมาเตือนภัยสังคมมากกว่าว่า ถ้า ร้านไหนร้านก๋วยเตี๋ยวไหนร้านอาหารไหนเจอแบบนี้ให้ระวังเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ต้นทุนวัตถุดิบมันก็สูงต้นทุนเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้อย่างเช่นช้อนแบบนี้ก็เยอะซึ่งถ้าเจอลูกค้าแบบนี้หลายๆคนก็แย่เหมือนกันแล้วก็ฝากไปถึงลูกค้าคนดังกล่าวว่าอย่าไปทำนิสัยแบบนี้กับร้านอื่นอีกไปฟังเสียงพี่โชคเจ้าของร้านค่ะ
ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงครับพี่
เอาเลย ก็มันช้อนมันเริ่มหายอะค่ะเมื่อ2 ปีที่แล้วก็เหมือนว่าแบบมันหายไปครั้งละเยอะๆอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เหมือนว่าแบบ ตอนแรกคิดว่าแบบเราเท ผสมมากับเศษอาหารอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่า พอนานๆไปมันเริ่มหายเยอะขึ้นเยอะขึ้นเราก็เริ่มสังเกตว่าเอ๊ะ ทำไมมันหายเยอะก็เริ่มดูที่โต๊ะอะค่ะเหมือนกับว่าสังเกตว่าเอ๊ะโต๊ะนี้ใครนั่งบ้างอะไรแบบเนี้ย พอ นึกขึ้นได้เออพี่คนนี้มานั่งแล้วโต๊ะพอแกกลับไปอ่ะตอนเย็นอ่ะช้อนส้อมอะค่ะจะหาย คือหายหมดเลยช้อนส้อมอะไรแบบเนี้ยค่ะเราก็เริ่มจับตามองแกอะค่ะแต่ว่าก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรแบบเนี้ยจนมาเมื่อวานนะคะเมื่อวานก็ แกนั่งแล้วแฟนนะคะ เห็นว่าแกหยิบใส่กระเป๋า ก็เลยถามแกดูตอนที่แกมาจ่ายตังค์ว่าพี่เอาช้อนไปหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยค่ะถ้าไม่ได้เอาไป ก็ต้องขอโทษด้วยแต่ว่าหนูขอดูกระเป๋าด้วยนะคะแกก็บอกว่าได้อะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าแกขอ สแกนจ่ายตังก่อนอะไรแบบเนี้ยแต่ตอนนั้นมือแกก็เริ่มสั่นนิดๆแล้วอะค่ะแล้วก็พอแกจ่ายตังค์แล้วแฟนก็ เริ่มค้นกระเป๋าแกอะค่ะ ตอนแรกก็ไม่เจอนะคะเพราะว่าแกแอบไว้ที่ กระเป๋าคาดอกด้านหลังอะค่ะเป็นช่องด้านหลังแกหนีบไว้แบบเนี้ย พอค้นมาก็ตามคลิปเลยค่ะเจอช้อนส้อมแล้วแกก็แบบโอ้ขอโทษนะอะไรแบบเนี้ยขโมยช้อนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แกรับว่ายังไงบ้างครับพี่
ก็ถามมีถามแกนะคะว่าเอาไปไหนแกก็ไม่ได้ตอบอะค่ะแกยกมือไหว้แล้วแกก็หัวเราะ แกหัวเราะอย่างเดียวเลยอะไรแบบนี้แล้วแกก็เดินไปอะค่ะ ส่วนตัวเราก็ไม่ได้แบบติดใจเอาเรื่องอะไรแต่ว่าอยาก เอาลงเพื่อเตือนภัยมากกว่าว่าถ้าไปร้านไหนแบบเนี้ยให้ที่ร้านระวังไว้อะค่ะ
ช้อน
ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางเจ้าของร้านบอกว่าไม่ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีแต่อย่างใดค่ะแต่ว่าต้องการจะนำคลิปนะคะมาเผยแพร่ลงโลกโซเชียลจะได้เตือนร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอื่นว่าร้านอาหารร้านอื่นในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะว่าให้ระมัดระวังมิจฉาชีพนะคะรวมไปถึงคนที่เข้ามาทานอาหารในร้านดีๆอย่างร้านนี้เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง50 บาทแต่เวลาขโมยช้อนกลับไปเนี่ยกลับไปทีละเป็นโหลมูลค่ามันมากกว่าก๋วยเตี๋ยวส่วนใครอยากจะไปอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ปลอบใจเจ้าของร้านหน่อยละกันค่ะเพราะว่าร้านนี้อย่างที่บอกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวพริกกะเหรี่ยงนะคะอยู่ที่ถนนราชอุทิศตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะเขามีเมนูเด็ดๆเยอะเลยนะคะและที่สำคัญบอกว่าลูกค้าก็แวะเวียนไปอย่างไม่ขาดสายอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูต้มยำน้ำแห้งก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูเย็นตาโฟหรือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูมะนาวนะคะและก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูน้ำใสเยอะแยะมากมายใครจะไปอุดหนุนไปกันได้นะคะหรือว่าจะโทรไปสั่งที่เบอร์ของเจ้าของร้านคือพี่โชคนะคะ 081099 4451 ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวพริกกะเหรี่ยงนะคะ อยู่ที่ถนนราชอุทิศตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ